ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ถึงความเป็นใหญ่ในโภคทรัพย์แล้ว ย่อมดำรงอยู่ได้นาน เพราะเหตุสี่ประการ หรือเหตุใดเหตุหนึ่ง บรรดาเหตุสี่ประการนั้น เหตุสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง แสวงหาพัสดุที่หายไป สอง ซ่อมแซมพัสดุที่เก่าคร่ำคร่า สาม รู้จักประมาณในการบริโภค สี่ ตั้งสตรีหรือบุรุษผู้มีศีล ให้เป็นใหญ่ในเรือน ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ถึงความเป็นใหญ่ในโภคทรัพย์แล้ว ย่อมดำรงอยู่ได้นาน เพราะเหตุสี่ประการนั้น หรือเหตุใดเหตุหนึ่ง บรรดาเหตุสี่ประการนั้น